ก็สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องนะสะสมเนาะ ก็ช่องนะสะสมก็คือช่องที่จะรวบรวมของสะสมแต่ละอย่าง เพื่อมาเสนอขายให้ท่านที่เข้ามาดู ท่านที่เก็บสะสมของต่างๆเนาะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบ วันนี้ก็จะมีมาเสนอขายก็คือฝาแก้วน้ำที่เป็นรูปตัวการ์ตูน ก็วันนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 ตัว ก็จะเป็นรูปการ์ตูนต่างๆ ที่เราเข้าไปในโรงหนังแล้วเราซื้อน้ำกิน มันจะติดมากับแก้ว ก็จะเป็นรูปการ์ตูน รูปต่างๆ อย่างตัวนี้ก็คือสไปเดอร์แมน ก็จัดว่าหายากนะสำหรับสไปเดอร์แมน อย่างน้อยก็แก้วตัวนี้ต้องซื้ออย่างน้อย 200 กว่าบาท ถึงจะได้ตุ๊กตาที่ฝาแก้วมา ก็วันนี้ก็จะมีมาเสนอขายให้ สำหรับใครที่ชื่นชอบเนาะ ก็จะมีการ์ตูนเรื่องบ้านเนาะ ก็เป็นรูปบ้าน แล้วก็มีนี่ตัวการ์ตูนทั้งหมด 4 ตัวที่มาเสนอขายให้เนาะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือเก็บสะสมอยู่ ก็เดี๋ยวจะลงราคาให้ ถ้าชอบก็ทักมาปิดเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ขอบคุณมากที่เข้ามาชมเนาะ ก็แต่ตัวนี้เนาะหายากนะ ถ้าใครที่สะสมอยู่ต้องรู้ว่าตัวนี้หายาก สไปเดอร์แมน ก็โอเคครับ ขอบคุณครับ